เก็บความทรงจำไว้ใน YouTube สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเห็นกระท้อนแบบนี้นะครับ ก็จะ พาทุกคนมาทำเมนูเกี่ยวกับกระท้อนอีกแล้วนะครับ ทุกคนต้องเข้าใจนะครับ ทุกคนว่าช่วงนี้กระท้อนมันเยอะเนาะนี่นะครับ กระท้อนของเราที่เหลือนะครับ ผมก็เราจะนำมาปอกเปลือกนะครับ ทุกคนจะปอกเปลือกทั้งหมดนี้เลยนะครับ ผม และวันนี้นะครับ เมนูที่เราจะทำก็คือกระท้อนหยีนะครับ ทุกคน นี่นะครับ เราจะปอกเปลือกจนหมดเลยนะครับพอปอกเปลือกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ หั่นนะครับ เพื่อที่จะเอาเมล็ดข้างในแล้วก็ไส้ในของเขาออกนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ผมก็จะแคะออกหมดเลยนะครับ ตัวที่เป็นสีขาวๆเนี่ยนะครับ ผมให้เหลือแต่ตัวเปลือกของเขานะครับ ผม เราก็จะแคะแบบนี้แคะแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าจะหมดเมล็ดและไส้ในของเขานะครับ เราก็สามารถเอาไปทานได้นะครับ ทุกคนกินเล่นได้ กระท้อนของเรานะครับ ก็เป็นมีรสชาติที่จะเปรี้ยวนิดนึงนะครับ ทุกคนแต่ว่า เราก็ต้องการแบบนี้แหละครับ ทุกคน นี่นะครับผมเดี๋ยวผมก็แคะออกอย่างนี้เลย ที่ดำๆอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้เสียนะครับ ทุกคนเพราะว่าเขาตกมามันช้ำนะครับ ผม นี่นะครับ ก็จะปอกอย่างนี้เลยให้หมดเลยนะครับ ทุกคนจะแคะออกให้หมดเลย หลังจากที่แคะออกมาหมดแล้วจะได้แค่นี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอากระท้อนของเราเนี่ยนะครับ มาซอย ซอยเป็นเส้นบางๆนะครับ เป็นชิ้นบางๆชิ้นเล็ก ๆ นะครับ ผม ก่อนนั้นเราจะหั่นอย่างนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่นะครับ ก็จะซอยซอยซอยไปเลยนะครับ ทำแบบนี้ไปจนหมดเลยนะครับ ทุกคน มันเป็นการทำที่ง่ายมากๆเลยช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกระท้อนเนาะบ้านใครที่ปลูกกระท้อนหรือมีกระท้อนที่กำลังร่วงหล่นนะครับ ไม่ว่าลูกจะเสียลูกจะเน่าลูกจะดำก็เอามาทำได้นะครับ ทุกคนนี่นะครับ เราซอยเสร็จแล้วเราก็จะเอามาแช่กับ น้ำปูน น้ำเกลือนะครับ ทุกคนไม่ใช่น้ำปูนใสนะครับ แช่กับน้ำเกลือไว้แบบนี้นะครับ จนกว่า เขาจะนิ่มนะครับแล้วทำให้สีของกระท้อนของเราดูสดขึ้นนะครับ เห็นไหมนี่ไม่ดำด้วย นี่นะครับเห็นไหมสวยงามมากๆเลยนะครับทุกคน หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเอากระท้อนของเราเนี่ยนะครับ ไปเขาเรียกว่าไปเชื่อมกับน้ำเกลือเชื่อมกับน้ำตาลนะทุกคน นี่นะครับเอาใส่กระทะเสร็จนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลได้เลยนะครับ ทุกคนน้ำตาลนะครับ หวาน มากก็ใส่มากหวานน้อยก็ใส่น้อยแล้วแต่เราชอบนะครับผม นี่ส่วนตัวของผมนะครับก็คือใส่อยู่ที่ประมาณ6ช้อนนะครับ ทุกคน นี่นะครับใส่ไป6ช้อนแล้วก็คนๆแบบนี้ไว้นะครับ ทุกคนเดี๋ยวปล่อยให้ไฟเขาร้อนนะครับ เดี๋ยวมันจะเดือดเอง และนี่นะครับน้ำตาลเราเริ่มละลายแล้วนะครับ น้ำจากกระท้อนก็ออกมาแล้วนะครับ ทุกคน เราก็คนพลิกไปพลิกมาแบบนี้จนกว่าเขาจะสุกเลยนะครับผมแล้วก็จะเก็บไว้แบบนี้สักพักหนึ่งเห็นไหมนี่เขาจะเริ่มเดือดแล้วนะครับ จะมีความร้อนขึ้นมาแล้ว จะพลิกไปพลิกมาแล้วก็จะไว้แบบนี้จนกว่าเขาจะงวดเลยนะครับทุกคน ไม่นานนะครับผมใช้เวลาแป๊บเดียวเองทุกคนนี่นะครับก็จะเก็บไว้แบบนี้เลยจะเห็นได้ว่ากระท้อนของเราสีเปลี่ยนเนาะจะเป็นสีใสๆสวยๆนะครับผม และนี่นะครับเห็นไหมน้ำตาลเดือดแล้วก็งวดแล้วนะครับ ก็พลิกไปพลิกมาอีกนิดนึงนะครับก็ปิดไฟได้เลยนะครับทุกคน หลังจากที่เราปิดไฟเสร็จไว้ให้เขา เย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตักออกมานะครับมาใส่กับตะแกรงหรือใส่กับแบบเหมือนผมตะกร้าแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อว่าให้น้ำตาลที่เป็นน้ำอยู่นะครับเขาหยดลงไปข้างล่างนะครับผม นี่นะครับไว้แบบนี้สักพักหนึ่งนะครับทุกคนก็ประมาณสัก10หรือ20นาทีนะครับแล้วแต่ว่าน้ำตาลหรือน้ำเชื่อมของใครเยอะนะครับผม หลังจากที่เราไว้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับเอาไปตากกันนะครับทุกคน และนี่นะครับก็มาถึงที่ตากแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเทใส่ถาดเลยนะครับ ตากแค่แดดเดียวเองนะครับทุกคนนี่นะครับแดดร้อนๆก็ตากแค่แดดเดียวแล้วก็ขยายขยายอย่าให้เขาทับกันมากนะครับผม ให้เขา อยู่เป็นชิ้นใครชิ้นมันนะครับผมนี่ หรือใครจะมีกระด้งมีอะไรก็ตากในกระด้งก็ได้นะครับถ้าใครไม่มีถาดแบบนี้ผมจะเก็บไว้อย่างนี้สักพักหนึ่งนะครับทุกคนเห็นไหมนี่ อันนี้ผมตากอยู่ประมาณ5ชั่วโมงนะครับทุกคน ก็จะได้กระท้อนแบบนี้เลยกระท้อนหยีของเราที่เป็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือแห้งสนิทแล้วนะครับทุกคนเห็นไหม ถ้าอยากให้แห้งมากกว่านี้นะครับก็ตากได้อีกวันหนึ่งนะครับผม นี่กำลังพอดีกำลังนิ่มแล้วก็ชิมแล้วรสชาติอร่อยมากนะครับ และต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันนะครับทุกคน ก็จะใส่น้ำตาล ใส่ ผงชูรสถ้าใครอยากใส่นะครับใส่เกลือแล้วก็ใส่พริกป่นนะครับผมแค่นี้เอง ใครชอบรสชาติแบบไหนก็ใส่แบบนั้นมากๆนะครับชอบน้ำตาลชอบหวานก็ใส่น้ำตาลชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะๆนะครับอันนี้กระท้อนของเราหวานแล้วนะครับทุกคนผมจะใส่แค่นิดเดียว แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนกระท้อนหยีของเรานะครับผมนี่น่าทานมากๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับมันเก็บไว้กินได้นานมากๆเป็นการถนอมอาหาร อย่างดีเลยนะครับช่วงนี้หน้ากระท้อนหล่นนะครับผมก็ ใครที่มีต้นเนาะนี่เอามาทำแบบนี้ไว้กิน ของผมที่ทำนี่ครับไว้กินได้นานมากๆเลยนะครับทุกคน